หลังจากเราเคลือบเซรามิกให้ ห้าถึงหก layer เสร็จเราก็มาอบให้แห้งนะฮะของเราจะอบให้ทั้งคันในห้องนะครับ พามาชมงานเคลือบเซรามิกจัดเต็มระบบพร้อมปรับผิวส้มนะครับผม อันนี้มีฟิล์มใสกันรอยจุดปะทะด้วยนะครับผม ของเราปรับผิวส้มให้ทั้งคันนะครับเจ้า เอช อาร์ วี นะครับผิวส้มจะเยอะหน่อยครับ นี่เป็นสีพิเศษนะครับผม ของเราปรับสีส้มให้ สี่ถึงห้า ระดับนะฮะ ไล่น้ำยาไล่ฟองน้ำปรับรอบเครื่องให้เหมาะสมครับ ปรับล้อแม็กนะครับทุกการทุกร่องทุกรอยนะครับทุกซอก ผ่านการใช้งานการล้างการถูนะครับมันจะเป็นรอยขนแมวนะเราปรับผิวให้ก่อนนะครับผม เบ้ามือนะฮะรอยเล็บนะฮะ ปรับให้สวยๆให้เงาเงาก่อนนะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตนะครับ กันชนหน้ากระจังหน้านะครับชิ้นเล็กๆนะเราเข้าได้ทุกจุดนะฮะ เครื่องใหญ่ก็จะเป็นชิ้นใหญ่นะฮะ หลังจากเราปรับสภาพผิวปรับผิวส้มเอารถไปล้างทำความสะอาดเสร็จทุกซอกทุกมุมแล้วนะครับเราก็มาเคลือบกันนะฮะ ของเราเคลือบให้ ห้าถึงหก layer นะฮะ กันชนหน้ากระจังหน้าเม็ดกระจังนะฮะไฟหน้าเคลือบให้หมดนะฮะ สเกิร์ตชุดแต่ง ของเครื่องนะครับหลังจากเราทำความสะอาดเสร็จเราก็มาเคลือบให้นะฮะ เคลือบให้ทุกซอกทุกมุมนะ ของเราเคลือบให้หมดทั้งคันนะฮะ ก่อนเคลือบเราปรับผิวให้ก่อนนะครับปรับสภาพผิวให้สวยๆนะฮะ ล้อแม็กนะครับพ่นเคลือบให้ทุกการทุกร่องนะครับ ตามเบ้าน็อตโลโก้เคลือบให้หมดนะ ขอบประตูนะครับซอกเล็กซอกน้อยทุกมุมนะครับ เราไล่ให้หมดนะ ชุด ผิวชุดไฟนะฮะเคลือบให้หมดนะครับผม หลังจากเราพ่นเคลือบเสร็จน้ำยาเซ็ตตัวเสร็จเราก็มาทาทับเพิ่มความหนาให้สาม layer นะ ขอบประตูเราก็มาเพิ่มความหนาให้นะ เคลือบทุกซอกทุกมุมนะ ล้อแม็กนะฮะเคลือบให้ทุกการนะฮะ ชนหน้ากระจังหน้านะฮะ เคลือบให้หมดนะไฟหน้าด้วยโลโก้เคลือบให้ทุกชิ้นนะฮะ หลังจากเราเคลือบเซรามิกให้ ห้าถึงหก layer เสร็จเราก็มาอบให้แห้งนะครับของเราจะอบให้ทั้งคันในห้องนะครับ ไม่มีการขยับรถนะของเราอบให้ทั้งคันเลยนะหลังจากเราเคลือบเซรามิกเสร็จอบน้ำยาให้แห้งเสร็จแล้วน้ำยาเซ็ตตัวฟิล์มเซ็ตตัวแล้วก็เก็บงานนะครับพร้อมส่งนะ ตอนนี้ก็เก็บงานเก็บรายละเอียดนะครับ ถ่ายให้ชมชัดๆนะครับความเงาความใส ตัวห้องเครื่องเราก็เคลือบให้นะครับผม ไม่เหนียวไม่มันนะไม่ใช่แว็กซี่นะครับเป็นน้ำยาเคลือบพลาสติกแล้วก็ใต้ฝานี่ก็เคลือบให้นะ เงาเงาฉ่ำๆกันเลย ล้อแม็กเราก็เคลือบนะครับ เคลือบให้ทุกก้านนะ ร่องตัวหนังสือ ร่องน็อตนะฮะ เคลือบให้หมดเลย